ความสนุกผมว่ามันเป็น ได้ความสนุกได้เพื่อนได้หลายๆอย่างได้เหงื่อ อ่าแล้วก็ ผมคิดว่าสเก็ตเนี่ยมันเหมือนเพื่อนคนนึง แล้วก็เพื่อนคนเนี้ยพาเราไปเจอเพื่อนอีกหลายๆคน มันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้กลุ่มเพื่อนที่เล่นด้วยกันมีความสนุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย มีความอิสระในตัวมันเองอยู่แล้ว อ่า ควรที่จะมีใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับให้เรียบร้อยอย่างเช่นหมวกกันน็อกอะไรที่สำคัญครับแล้วก็อยากให้หาคนที่เขาเล่นเป็นอยู่แล้วให้คำแนะนำสอนสักนิดนึง พื้นฐานเบื้องต้นครับจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้ครับ เซิร์ฟสเก็ตผมคิดว่ามันเป็นการลอกเลียนแบบมาจาก surfboard ที่อยู่ในน้ำครับแต่อันนี้มันเป็นเหมือนเซิร์ฟที่อยู่บนบกลีลาท่าทางอะไรอย่างนี้จะคล้ายๆกันส่วน skateboard มันจะออกแนว street ที่เรา สามารถเล่นท่าผาดโผนไต่ราวเหล็กหรือกระโดดลงมาจากที่สูงอะไรอย่างเงี้ยได้เซิร์ฟสเก็ตไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรือสามารถแต่ก็มันไม่ใช่แนวทางสำหรับถ้าเป็น skateboard นะครับก็ มันจะมีหลายราคาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเริ่มต้นเลยให้เป็นตัว เริ่มเป็นตัวแรกที่เขาประกอบมาอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าให้เรามาหัดไถ ให้สเก็ตแผ่นแรกเราเป็นครูก่อนอ่าแล้วแผ่นจะต่อไปแล้วค่อยว่ากันให้แผ่นแรกเนี่ยอ่า เหมือนกับว่า ไม่ต้องไม่ต้องยากมากเอาแค่ไถแค่เลี้ยวอะไรอย่างนี้ได้ครับเซิร์ฟอ่าคล้ายๆกันครับเพราะว่าอ่าเซิร์ฟสเก็ตจะมีหลายรูปแบบมากเราก็เอาตัวเริ่มต้นก่อนตัวแรกที่ราคาไม่แพงมากมาหัดเล่นให้อ่าให้ดูว่าเราชอบจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเรามาเล่นเป็นกิจกรรมอะไรอย่างงี้ สเก็ตบอร์ดอยู่ที่สี่ สี่พันนะครับ สี่พัน จนถึง หกเจ็ดพัน ก็มีแล้วส่วนเซิร์ฟสเก็ตก็จะอยู่ที่ สี่พัน จนไปถึงไล่ไปถึง หมื่นกว่าอย่างนี้ก็มีครับ <laughs> ถ้าน้องๆคนไหนอยากอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับทางสมาคมอะครับทุกๆปีเขาจะจัดแข่ง เป็นแมตช์ของสมาคมเป็นเหมือนสนาม circuit ครับอ่าก็ตามแข่ง ให้เราซ้อมมาก่อนแล้วเราก็มาลงแข่ง ให้มีประสบการณ์แล้วก็ ตามสนามต่างๆเนี้ยครับตามภาคใช่ครับเขาก็จะเก็บคะแนนเข้ามาเรื่อยๆครับ